สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ กับคนบ้าทำเกษตรครับ มื้อนี้ก็เย็นๆ ครับ อากาศยามมื้อแลง ตะเว็นค่อยๆ 17 นาฬิกาครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งวิวยามแลงๆ เนาะ หาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเบิ่งสวนครับ มื้อนี้ก็ตามธรรมชาติครับ บ้านนาเนาะ บ้านสวน บ้านนอกเฮา บรรยากาศก็เย็นสบายดีนะ อยู่ครับ เป็นตาอยู่ บ่วุ่นวายคือในเมืองปานใด เพราะว่าผมก็นอนนาประจำครับ นอนสวนประจำ ซึ่งก็บรรยากาศก็คือเห็นนี่แหละครับ โล่งสำบาย มีไฮ่มีสวนอ้อมนะครับ นี่ก็สวนมัน สวนมัน พอดีมาใหม่ครับ นี่ครับ เจ้าแดงครับ เป็นเพศเมียนะครับ เรียกอีแดง พอดีเอามาลองใหม่ครับ เอามาให้มัน <coughs> ครบอาชีพนะครับ อาชีพเกษตรเฮา ให้มันหมุนกันไป ให้มันครบทุกอย่าง คือมีสวน มีนา เฮาตัดสวน ตัดหญ้าสวน ตัดหญ้านาจั่งซี้นะ ก็คือเฮาบ่ได้ถิ่มซื่อๆ ครับ ก็หมุนมาให้หาไอ้แดงครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวสิเว้ารายละเอียดต่อไปครับ นี่ก็ผักหญ้า ต้นกล้วย ผัก เฮาเฮ็ดผักสวนครัวครับ ปลูกเอง กินเอง ขายเองอีกครับ ได้ขายด้วยครับ นี่แหละเป็นอาชีพอีกอาชีพบ้านนอกครับ อาชีพบ้านๆ แต่ก็เฮ็ดให้เฮาอยู่ได้สำบายดีครับ คันเฮาบ่ดิ้นรนเกินไปนะ บ่อยากได้เกินไป แต่มันธรรมชาติเฮามันก็ มันบีบให้เฮาดิ้นรนนะครับ นี่ครับ หม่องอยู่หม่องเซาก็ดี บ่ได้หรูหราคือเขาดอก แต่ก็พอมีอยากมีกินครับ ก็เลยมา <coughs> ลองเฮ็ดคลิปนี่แหละครับ เสนอแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันนะครับ ผักมีแต่ผักเลยครับนี่ แข้ง เขือ กล้วย บักหุ่งเนาะ ลงมาเบิ่งนาครับ อากาศเย็นๆ แดดอ่อนๆ ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเอาน้ำออกนะครับ สำหรับนาก็ดี มาเบิ่งรอบๆ เนาะ กำลังเขียว หญ้ากำลังได้การครับ หญ้าก็ดี กำลังเขียว ข้าวก็กำลังงาม เพราะว่าฝนก็เริ่มลงมาปล่อยๆ แล้วครับ บรรยากาศนำนา นำทุ่งเฮา โอ้ย เย็นสบายครับ ยามแดดอ่อน ยามมื้อแลงมา ก็เห็นครับ ทำเล ก็ถือว่าถือโคกทำเลดีครับ ดินก็ยังสมบูรณ์ ดีอยู่ แค่ปรับปรุงขึ้นไปจักหน่อย บ่เน้นสารเคมี บ่เน้น <coughs> ปุ๋ยหลาย เน้นชีวภาพครับ อินทรีย์แหน่จักหน่อยเนาะ เพื่อปรับให้มัน <coughs> คืนสู่สภาพเก่าครับ ข้าวกำลังแตกกอครับ ข้าวก็ดี กำลังระบายน้ำออกให้มันแตกกอเนาะ กำลังเขียว ตามเห็นนี่แหละครับ นี่ก็ค้างนาว่าสิตัดมื้ออื่นครับ ข้าวหว่านดอกแปลงนี่ หว่านไว้ พอได้ถอนมาสามนะครับ มาอันนั้นหว่านไว้แปลงหนึ่ง ตามเห็นนี่แหละครับ กำลังยาว มื้ออื่นก็ว่าสิตัด จักสิตัดได้บ่ มีเวลาบ่นะครับ ตามงานเฮา นี่ครับ นี่ครับ แตกกอดีครับ ตัวนี้ก็ดี ถ้าสังเกต เป็นขี้หมูครับ รองพื้นขี้หมู ตัวสิว่ารองขี้หมูนั่นล่ะ ซ่อนต้นข้าวครับ ผมเที่ยวมาสองคู่เช้าคู่แลงนะครับ ย้อนว่ามันซ่อน ต้นข้าวมันกอใหญ่ครับ เนาะ มันซ่อนแฮง สามสอบครับ ล็อกแบ่งโรยสามสอบริมเดียวนะครับ ก็ถือว่า ห่วย ปีหน้าย้านลงทุนหลายอยู่ครับ ย้านเอาเบิดท่งเลยนะ บ้านเฮาก็เอิ้นเบิดท่ง เบิดแปลง บ่แม่นเป็นล็อกนะครับ สิเอาเบิดท่งเลย ประมาณที่นี่ก็ประมาณ 6-7 ไร่นะครับ เฮ็ดนา พอได้กินมั้งครับ เอาข้าว แต่ก็ดีครับ งามครับ แต่มันก็มีแน่ละวะ ตามธรรมชาติเนาะ ต้นน้อยก็ยังมี ต้นใหญ่ก็ มันซ้อนครับ เว้าแล้ว ตามนา ดำห่างนะครับนี่ นี่ดำห่างเลยนี่ แปลงนี่ การแตกกอของมันก็นี่แหละครับ ปล่อยกันไปเรื่อยๆ ระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิลงไปเรื่อยๆ ตามเห็น แต่ซุมบ่ทันได้ลองขี้หมูก็คือเห็นนี่ครับ ก็แตกต่างกันระดับหนึ่ง หลาย หลายเติบครับ เดี๋ยวหญ้าก็งามครับ หญ้าก็ดี เดี๋ยวเราค่อยๆ มาจัดการมันก่อน จั่งว่ากัน หญ้า เอาจั่งเอาน้ำเข้าแล้วยังมาเคลียร์มันก่อนเนาะครับ ช่วงนี้เอาน้ำออก เข้าแตกกอ นี่ครับ ทางนี้ก็ขี้หมูครับ รองขี้หมู ต้นข้าว สิเห็นแตกต่างกันเลยนะครับ หม่องใส่กับหม่องบ่ใส่นี่ ใกล้ๆ กันนี่ นี่ ความแตกต่างกันเนาะ มันสิแบ่งเป็นล็อกเลย เป็นสวนไผสวนมันนะครับ ตัวใดบ่ได้รองขี้หมู ก็ถือว่าผ่านแล้วครับ บททดลองผมเล่นขี้หมูเนาะ ถือว่าผ่านแล้ว ไปเรื่อยๆ ครับ ย่างไปเลาะไปเรื่อยๆ หญ้าก็งาม คันนาก็กำลังครับ กำลังจัดการ แปลงนี้ก็แปลงที่นะครับ ก็ถือว่าไคครับ ผ่านคือกัน แปลงที่ก็บ่ได้รองขี้หมูดอก ปล่อยธรรมชาติเลยนะ หว่านปุ๋ยธรรมดา แต่ว่าแปลงขี้หมูสิบ่มีปุ๋ยเนาะ เอาขี้หมู เล่นขี้หมู เมื่อน้ำออกนี่นะครับ สังเกตเห็นเมื่อเอาน้ำออกแล้ว ข้าวมันกำลังเขียวขึ้นนะครับ แตกกอ ซุมมีน้ำมันสิเป็นยังบางๆอยู่ครับ น้ำยังค้างมันก็สิเป็นลักษณะต้นข้าวก็ยังบางๆอยู่ เราก็เลยต้องเร่งน้ำออกให้เบิดนะครับ เพื่อให้ข้าวมันแตกกอ มิฉะนั้นมันก็ช้าครับ แต่ว่ามันก็ผลดีของมันก็มีครับ เฮาขังน้ำไว้คือเฮาก็หญ้าก็บ่ค่อยขึ้นครับ บ่คือเฮาเอาน้ำออก ดับมาเรื่อยๆครับ อันนี้ครับ นี่ครับงานเก็บตก ตะกร้าครับ พอดีแม่ออกเพิ่นมาหว่านปุ๋ยครับมื้อนี้ พอดีไปเมือบ้านเจ้าของเนาะ เลยแม่ออกเพิ่นลองมาหว่านปุ๋ยถ่า ทีแรกก็ว่าจะไปตัดหญ้าแปลงนาหว่าน แต่ว่าสูตรหญ้าล่ะครับ สูตรเฮ็ดคูเฮ็ดหญ้าละ มันหญ้าหนา สิเฮ็ดจั่งใดมันสิได้เป็นข้าวบ่ ก็เลยว่าสิไปตัดพุ้น แต่ว่าไปแล้วเครื่องตัดหญ้าบ่ดีครับ เฮ็ดบ่ได้ก็เลยมาซื่อๆครับ เสียเวียกซื่อๆ นี่ครับ ดำถี่ครับ ถือว่าดีอยู่ครับ ผ่านอยู่ ดำถี่ก็ดี แต่ว่าเราอย่าเพิ่งตัดสินใจตอนนี้ครับ ตัดสินผลตอนนี้บ่ได้ เพราะว่ามันต้องไปเบิ่งตอนเก็บเกี่ยวครับ ว่าผลผลิตมันสิได้หลายส่ำใด แปลงดำถี่ แปลงดำห่าง นะครับ หม่องใดมีน้ำสังเกตเห็นบ่ ข้าวมันสิต้นส่ำใดส่ำนั้นอยู่ครับ มันสิบ่ทันแตกปานใด แต่สำหรับโซนที่น้ำออกแล้วนี่ ข้าวมันสิเริ่มแตกกอแล้วครับ กอกำลังจางออกนะครับ เพื่อแตกกอ ศึกษาไปนำกันครับ เดี๋ยวสิสอนเบิ่งไปเรื่อยๆ เอาประสบการณ์ บ่เอาทฤษฎี เพราะว่าทฤษฎีมันแค่คนนั่งอยู่ห้องแอร์เฮ็ดนะครับ เฮานี่นักกระทำ นักปฏิบัตินะ บ่แม่นพึ่งทฤษฎี ตามเห็นครับ นี่ก็นาดำถี่ครับ จะสังเกตเห็นโลด สู่แปะ สู่ล็อกเนาะ ข้าวนา ข้าวน้ำขัง มันจะบ่ค่อยแตกกอ ตัวใดมันอยู่วิดน้ำขึ้นมา มันสิแตกกอครับ เห็นบ่ สังเกตบ่นี่ สังเกตเลย ตอนตัวข้างในมีน้ำ ในริมนี่มันบ่มีน้ำ เห็นบ่ ข้าวสิแตกกอหลายกว่าครับ เรื่อยๆครับ นะ เลาะทุ่งนำกัน สังเกตไปนำกันครับ นี่ครับ นี่ก็แปลงห่างครับ มีน้ำ เห็นบ่ ห่าง เห็นบ่ครับ แต่ว่ามันก็บ่ทันขึ้นกอ เห็นบ่ ย้อนว่าน้ำแช่อยู่ ข้าวก็เลยบ่ทันแตกกอ สังเกตหม่องใดบ่มีน้ำ มันก็มี กอสิใหญ่กว่ากันเนาะครับ นี่นะครับ จึงอยากให้ศึกษาเบิ่งนำกัน ตั้งแต่แรกจนจบ จนฮอดเก็บเกี่ยว ว่ามันสิได้ส่ำใด นี่ครับ อีกต้นหนึ่งที่ขี้หมูของผม แปลงถี่ครับ แปลงดำถี่ น่า มันซ้อนก็แตกกอดีครับ มันจะเป็นหลอกขัดอยู่ด้วยครับ นี่สังเกตปะ เดี๋ยวดีๆ ตัวนี้ก็สามสอบ สี่สอบครับ ตัวนี้ ต้นหลอกนะ สี่สอบ สังเกตเลยมัน ข้าวสิต่างกันเลย กับตัวบ่ได้รองพื้นกับขี้หมูเนาะ กับรองพื้นขี้หมู เป็นคู่เลยเห็นบ่ครับ ตัวนี้มันเป็นใส่หลาย ถือว่าผ่านครับ ปีหน้าก็ขี้หมูเบิดแล้วครับ บ่ต้องเสียค่าปุ๋ย ขี้หมูเบิด แปลงนี่ก็สิใช้เงินอยู่ประมาณเท่าใด สอบละ 30 บาท ซื้อมา คันซื้อเป็นสอบ สิใช้อยู่ประมาณ 120 ครับ ตีเอาเลย หารเอาเลย 120 สอบ คูณ 30 สิเป็นเงินเท่าใด แล้วก็มาบวกลบคูณหารกับเฮาใส่ปุ๋ย มันสิตกหลายปานใด จั่งว่าคำนวณเอาเด้อครับ รายจ่าย รายรับ รายจ่าย มันสิตกอิหยัง สิถูกสิแพงกว่ากัน ให้พี่น้องคำนวณเอา แต่เว้าพื้นๆให้ฟัง เดี๋ยวจั่งใดเฮาจั่งมาคุยกันเรื่องค่าใช้จ่ายอิหยังมันสิเปลืองกว่ากันครับ ต่อไปก็นี่ครับ ส่วนเทิงนี่ก็เป็นแปลงอ้อย อ้อยล็อกหนึ่ง อ้อยล็อกนี่ ส่วนฝั่งทางนี้บ่ทันสางใบนะครับ บ่ทันเคลียร์ ยังหกอยู่ บ่ทันเคลียร์ใบมัน เดี๋ยวเฮายังเข้าไปเบิ่งทีหลัง ซุมเคลียร์ใบแล้ว แต่ซุมทางนี้บ่ทันเคลียร์ใบครับ บ่ทันสางใบ ย่างโง่มาบ่าไฮ่หว่านครับ ดีอยู่ครับ นี่นะครับ ข้าวคันมันเสียน้ำดนๆครับ เห็นบ่ มันจะเริ่มสูงแล้วนี่ ล้มนะครับ บาดนี้ ข้อเสีย คันเฮาขังน้ำเรื่อยๆ ขังน้ำตลอด ข้าวหว่านมันก็สูงบาดนี้ มันเฮ็ดให้ข้าวล้มครับ มันบ่ดี ต่อให้ตัดมันก็ล้มนะครับ คันมีน้ำ เพราะว่ามันได้ยืดแล้วนะ เฮาเลยต้อง ปกติเฮาต้องปล่อยน้ำออกอะ แต่ว่าเกษตรโบราณเนี่ยเพิ่นก็บ่อยากขังน้ำไว้ตลอดเนาะ เพื่อหยังล่ะ มีน้ำเพิ่นก็ว่าดีโลดนะ ผมก็บ่เข้าใจกัน ก็ตามเพิ่นละ เฮาก็ศึกษาเนาะ ก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่ง ให้สู่ฟัง ให้เปรียบเทียบให้เห็นโลดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ติดตามผมไปเรื่อยๆ เพื่อความรู้ แต่ก็ประสบการณ์แลกเปลี่ยนครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีตอนเย็นครับผม